สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าในฤดูร้อนแบบนี้เราจะสามารถขยายพันธุ์ต้นบอนสีได้หรือเปล่านะครับ และถ้าเกิดขยายได้ทำไมเขาถึงไม่นิยมกันแล้วทำไม หรือว่าเป็นเพราะ ขยายพันธุ์ไม่ได้ในฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการขยายพันธุ์ในบอนสีในฤดูร้อนนั้นเป็นสิ่งที่ คนเลี้ยงบอนสีจะไม่นิยมนะครับ แต่ความจริงแล้วสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่เนื่องด้วยว่าอากาศที่ร้อนอบอ้าว แล้วก็ทำให้การขยายพันธุ์บอนสีในฤดูร้อนนั้น ค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ช้านะครับ แม้กระทั่งการผ่าหัวจอมออกไปอย่างเงี้ย การที่เราผ่าหัวจอมออกมาปลูก ใน อุณหภูมิอากาศที่ค่อนข้างร้อนทำให้การเจริญเติบโตของไม้จอมนั้นจะค่อนข้างที่โตช้าออกหลอดได้ช้าหรือบางต้นก็อาจจะแห้งไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการพักหัวอะไรแบบนี้ครับทำให้ คนเลี้ยงบอนสีเขาไม่นิยมปลูก ขยายพันธุ์กันใน ช่วงของฤดูร้อนนะครับ แต่ความจริงก็สามารถทำได้นะครับ การเกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับบางต้นที่ถึงอายุ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนผมก็ จับมาผ่าเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่าในฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ความจริงสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่า คนเลี้ยงบอนสีไม่นิยมนะครับ เพราะว่าอากาศไม่เอื้ออำนวยในการขยายพันธุ์นะครับ ก็สำหรับบทสรุปนะครับที่ถามว่า ในฤดูร้อนนั้นเราสามารถขยายพันธุ์ต้นบอนสีได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็จะบอกเลยนะครับว่าสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ คนเลี้ยงบอนสีเขาไม่นิยมในการขยายพันธุ์ในฤดูร้อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทิ้งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และหากมีข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ